ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นลูกแมว ฝันเห็นลูกแมวดูดเท้า ฝันเห็นลูกแมว ดูด เท้า แปลว่าอะไร ฝันเห็นลูกแมวดูดเท้า แปลได้ว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณน่ะค่อนข้างจะมีความกังวลในสภาพเป็นอยู่ของตัวเอง คุณมีความกังวลในสภาพเป็นอยู่ของตัวเอง คุณต้องการที่จะ ย้ายงานย้ายที่อยู่ คุณมีความกังวล คุณอยากจะย้ายที่อยู่ย้ายงาน ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะ คิดมากในเรื่องความรัก แต่ การเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเข้ามา จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามา คุณจะมีโอกาสได้เจอกับ ชายในฝัน ซึ่งคนคนนี้เป็นคนจิตใจดีและเขาจะเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ คุณกำลังเป็นทุกข์ในเรื่องการงานและความรัก ให้คุณฟังเสียงในหัวใจของคุณเอง คุณจะได้เจอใครบางคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ คุณจะเจอใครบางคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่ จิตใจของคุณตอนนี้มันสับสนว้าวุ่น คุณกังวลในเรื่องหน้าที่การงาน คุณมีเกณฑ์อาจจะได้ย้ายไปทำงานใกล้ๆทะเล ใกล้ๆแม่น้ำ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณอยากจะรีแลกซ์และพักผ่อนให้จิตใจที่มันว้าวุ่นเนี่ยมันสบายใจขึ้น ฝันเห็นลูกแมวดูดฝ่าเท้า เลขนำโชค 906 906 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านทุกคนโชคดีค่ะ